แผนรายได้ของ Amway เป็นยังไง ยุติธรรมจริงๆไหม วันนี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับแผนการตลาด Amway แบบคร่าวๆนะครับ แต่ทุกคนจะได้เข้าใจวิธีคิดและที่มาของรายได้นะครับ อย่างแรกคือการสมัคร Amway เนี่ยจะมีอยู่ 2 แบบ คือ 1. การที่เราสมัครเป็นลูกค้า ค่าสมัคร 100 บาท และก็ต้องมีอายุ 15 ปีขึ้นไป การสมัครเป็นลูกค้าจะได้ซื้อของในราคาสมาชิก แต่จะไม่มีการสร้างรายได้นะครับ แต่ทุกยอดการซื้อจะได้เป็นการสะสมแต้มเหมือนบัตรเครดิต เอาไว้ไปใช้เป็นส่วนลดในการซื้อของได้นะครับ ถัดมาแบบที่ 2 ก็คือการสมัครทำธุรกิจ ค่าสมัคร 900 บาท และคนที่จะสมัครได้ต้องมีอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับ คนที่เป็นนักธุรกิจจะซื้อของราคาสมาชิกเหมือนกับลูกค้าเลย แต่จะสามารถสร้างธุรกิจสร้างรายได้ได้ แล้วถ้าสมมติลองแล้วไม่ชอบ สามารถขอเงินคืนได้ภายใน 90 วันนะครับ แผนรายได้ของ Amway จริงๆมีทั้งหมด 10 ทาง แต่วันนี้ผมคงไม่ได้ลงรายละเอียดทั้ง 10 ทางนะครับ ข้อที่ 1 คือรายได้จากการขายปลีก ก็คือไม่ว่าเราจะสมัครแบบ 100 หรือ 900 เราจะได้ซื้อของในราคาสมาชิก แล้วเราก็เอาสินค้าไปขายในราคาปลีกข้างกล่อง ข้อนี้ก็จะเป็นการซื้อมาขายไปเป็นปกตินะครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่อาจจะคิดว่าธุรกิจ Amway คือการทำแบบนี้เท่านั้น แต่นี่เป็นแค่แผนการตลาดทางที่ 1 เท่านั้นเองนะครับ ข้อถัดมาคือรายได้ค้าส่งจากการรวบรวม volume ธุรกิจนะครับ ซึ่งข้อนี้คือการรวบรวม volume ธุรกิจตั้งแต่ตัวเราลงไป มีทั้งตัวเราเอง ลูกค้าของเรา หรือคนที่เข้ามาทำธุรกิจในกลุ่มเรา โดยมีส่วนลดในการคำนวณเงินคืนให้ตั้งแต่ 3-21% ขึ้นอยู่กับจำนวน volume ที่เรารวบรวมมาได้ตามลำดับ โดย volume ธุรกิจจะรวมขึ้นก่อน แล้วค่อยไปดูว่าต้องจ่ายไปที่จุดไหนมากที่สุดนะครับ ตามภาพสมมุติว่า A ไปชวน B แล้วก็ B ไปชวน C โดยยอดทั้งกลุ่มรวมกันอยู่ที่ 53,295 บาท หรือว่าได้รับเงินคืน 9% นะครับ วิธีคำนวณเงินคือเราจะคำนวณเงินของทั้งกลุ่มนี้ก่อน ก็คือ 9% ของยอดทั้งกลุ่มนี้อยู่ที่ 4,796 บาทจุด55 สตางค์นะครับ แต่เงินก้อนนี้ A จะเก็บไว้คนเดียวไม่ได้ ต้องแบ่งจ่ายไปตามสัดส่วนที่ถูกต้องนะครับ ซึ่งในรูป C จะได้รายได้อยู่ที่ 4,360 บาทจุด5สตางค์นะครับ ส่วน B จะได้อยู่ที่ 436 บาทจุด05 สตางค์นะครับ สุดท้ายคำนวณกันออกมาแบ่งจ่ายไปที่ B กับ C แล้ว A ก็ไม่ได้รายได้เลย ตามภาพนี้ก็เป็นรูปที่แสดงให้เห็นว่าธุรกิจนี้ไม่เกี่ยวกับว่าใครมาก่อนมาหลังนะครับ ใครทำมากได้มากทำน้อยได้น้อย ข้อถัดมาคือค่าลิขสิทธิ์ในการขยายแฟรนไชส์ 6% โดยในรูปนะครับ ถ้าเราสอน B จนเขามีรายได้เงินคืนถึง 21% เราจะได้รายได้ค่าลิขสิทธิ์จากการสอน B 6% จาก volume ของ B นะครับ โดยเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ประมาณ 29,000 บาท ข้อดีคือเงินก้อนนี้เราไม่ได้เอามาจาก B นะครับ แต่ Amway เป็นคนจ่ายให้ แต่เมื่อ B ทำธุรกิจเป็นเขาขยายสาขาสอนคนได้มากกว่ารายได้ก้อนนี้ของ B ก็จะมากกว่านะครับ ซึ่งถ้าคนที่เราไปสอนเขา volume ธุรกิจไม่ตกจาก 21% อีกเลย หมายความว่า 6% นี้ก็จะอยู่กับเราตลอดไป ตามแผนการตลาดข้อนี้คือเราไม่ต้องกังวลว่าเราจะทำธุรกิจไม่เป็น วันนี้เราเข้ามาทำคนที่ชวนเราก็ตั้งใจจะช่วยให้เราทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วธุรกิจ Amway ไม่มีเพดานรายได้ เราจะขยายแฟรนไชส์กี่สาขาก็ได้ ต่างจากธุรกิจที่เรียกว่าธุรกิจพีระมิดนะครับ คือเราจะมีได้แค่ 2 สาขาทำให้เราไม่สามารถแซงคนข้างบนได้ แล้วเมื่อเราสามารถเป็น 21% ได้ 6 เดือนภายใน 1 ปี โดยที่มี 3 เดือนติดกัน เราจะเป็นตำแหน่งแพลตินัมในธุรกิจ Amway นะครับ เหตุผลที่ Amway ตั้งกฎให้มี 3 เดือนติดกัน ก็เพื่อให้คนสร้างธุรกิจอย่างถูกวิธี ป้องกันคนสต็อกสินค้าหรือไปวิ่งขายของเพียงอย่างเดียวนะครับ ถ้าวันหนึ่งเราเป็นแพลตินัมได้แล้ว เราว่าเราสามารถสอนคนอื่นให้เป็นแพลตินัมได้ไหมครับ ได้ใช่ไหมครับ ตำแหน่งที่สูงขึ้นหลังจากแพลตินัมก็คือการช่วยให้คนอื่นเป็นแพลตินัมนะครับ โดยถ้าเราช่วยให้คน 3 คนเป็นแพลตินัมได้ เราก็จะเป็นตำแหน่งที่เรียกว่ามรกตก็จะมีรายได้เฉลี่ยอยู่ที่ปีหนึ่งประมาณ 2-3 ล้านบาท และก็มีทริปท่องเที่ยวฟรีกับธุรกิจปีละ 1 ครั้ง ถัดจากตำแหน่งมรกตก็คือตำแหน่งเพชรในธุรกิจ Amway ที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินกันอยู่แล้ว เมื่อกี้มรกตคือการช่วยคน 3 คนเป็นแพลตินัมใช่ไหมครับ การจะเป็นเพชรคือการช่วยคนเป็นแพลตินัมเพิ่มอีก 3 คนเป็น 6 คน เท่ากับทำเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง คนที่เป็นเพชรก็จะมีรายได้เฉลี่ยปีละ 3-5 ล้านบาทนะครับ และจะมีทริปท่องเที่ยวฟรีปีละ 2 ครั้ง ทุกครั้งที่ไปก็จะนั่ง business class นะครับ ผมคงเล่าเรื่องของตำแหน่งธุรกิจ Amway ถึงแค่ประมาณนี้ แต่คอนเซปต์ของการจะประสบความสำเร็จมากขึ้น ก็คือการช่วยคนให้เป็นแพลตินัมมากขึ้นเท่านั้นเอง ยิ่งเราช่วยให้คนที่ตามเราเข้ามามีธุรกิจที่แข็งแรง ธุรกิจเราถึงจะยิ่งแข็งแรงนะครับ ตัวอย่างเรื่องของความยุติธรรมที่จะเล่าให้ฟังอีกสักรูปหนึ่งนะครับ สมมุติ A เข้ามาคนแรกมีแค่สาขาเดียว A ก็จะเป็นได้ตำแหน่งสูงสุดแค่แพลตินัมนะครับ ก็จะมีรายได้เดือนหนึ่งประมาณ 50,000 ถึง100,000ตามโครงสร้าง ส่วน B มี 3 สาขา B ก็จะเป็นตำแหน่งมรกตนะครับ รายได้มากกว่า ส่วน C มี 6 สาขา C ก็เป็นตำแหน่งเพชรนะครับ รายได้ก็มากที่สุด จะเห็นว่าธุรกิจ Amway คือการที่ตัวเราต้องเรียนรู้ทำให้เป็นก่อน เราถึงจะไปสอนให้คนที่ตามเรามาสร้างธุรกิจได้นะครับ ถ้าเราอยากมีสาขาแพลตินัมที่มีธุรกิจที่แข็งแรง เราก็ต้องตั้งใจใส่ใจ สอนให้เขาสร้างธุรกิจที่แข็งแรงนะครับ แผนการตลาดนี้ออกแบบให้คนที่มาก่อน อยากให้คนที่ตามมาทีหลังประสบความสำเร็จเร็วขึ้น และก็แข็งแรงขึ้น เพราะฉะนั้นไม่มีการหลอกกันแน่นอนครับ ที่สำคัญแซงกันได้อีก จึงเป็นธุรกิจที่ทุกคน happy จริงๆ ใครฟังมาถึงตรงนี้อาจจะเป็นครั้งแรกที่คุณได้ยินแผนการตลาด Amway นะครับ ธุรกิจ Amway เลยต้องเข้ามาศึกษาด้วยตัวเองเราถึงจะเข้าใจจริงๆสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมสามารถทักบ้านเขียวมาพูดคุยกันได้นะครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้ แล้วพบกันในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ